สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคนเรียนไฟฟ้ารถยนต์กับ KruSupun สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ใบงานที่ เจ็ดจุดสาม นะครับการตรวจสอบและการปรับตั้งจังหวะจุดระเบิดแบบธรรมดานะครับซึ่งในใบงานนี้นะครับก็จะ มีเครื่องมือนะครับก็คือเครื่องมือตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Timing Light นะครับซึ่ง Timing Light ตัวนี้นะครับก็คือหน้าที่ของมันก็คือจะทำหน้าที่ในการไอตรวจสอบนะครับ จับจังหวะการจุดระเบิดของ เครื่องยนต์นะครับซึ่ง หน้าตานะครับก็จะคล้ายๆกับเป็นปืนนะครับทีนี้นะครับเรามาดูปุ่มของเขานะครับว่าปุ่มของเขานะ่ะ มีอะไรบ้างนะครับที่เขาสามารถวัดได้นะครับก็คืออันที่หนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวัดองศาจุดระเบิดนะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองก็คือวัด ความเร็วรอบนะครับของเครื่องยนต์นะครับอันที่สามนะครับก็คือจะวัดมุมดเวล นะครับของเครื่องยนต์นะครับและอันที่สี่นะครับก็คือวัดแรงดันของแบตเตอรี่ นะครับในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสาสามารถวัดได้ทั้งหมดอยู่ สี่อันนะครับที่สามารถวัดได้นะครับในขณะที่เราทำการตรวจวัดหรือว่าทำการไอตรวจสอบจังหวะจุดระเบิดนะครับในเครื่องยนต์แบบธรรมดานะครับที่เป็นแบบหน้าทองขาวนะครับเอามาดูวิธีการนะครับว่าก่อนที่เราจะวัดนะครับเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่ง Timing Light นะครับวิธีการใช้ก็คือนะครับมันจะมีสายไฟให้อยู่จำนวนสี่ สี่เส้นนะครับอยู่นี้นะครับเส้นที่หนึ่งก็คือสายสีแดงนะครับก็คือต่อเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ เส้นที่สองนะครับก็คือต่อเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับอ่าเส้นที่สามนะครับก็คือจะไปนะครับวัดนะครับไปต่อเข้าที่ สายไฟแรงสูงนะครับของ สูบที่หนึ่งของเครื่องยนต์นะครับโดยนะครับในการต่อเข้าไปนะครับที่สายหัวเทียนนั้นนะครับให้เราดูทิศทางเลยนะครับมันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ ซึ่งลูกศรตัวนี้ก็คือให้เราเวลาเราต่อเข้าไปที่สายหัวเทียนสูบที่หนึ่งก็คือให้หันไปทางหัวเทียน นะครับไปด้านหัวเทียนนะครับ อ่าตรงนี้ให้ดูด้วยนะครับมันมีทิศทางอยู่นะครับต่อไปนะครับอันที่สี่ก็คือสายคีบตัวนี้นะครับเราจะไปคีบเข้าที่ขั้วลบนะครับของคอยจุดระเบิดนะครับเพื่อเอามาวัดรอบนะครับเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ามันก็จะมีอยู่จำนวนสี่เส้นในการวัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ลงไปในเครื่องยนต์จริงนะครับไปทำการวัดในเครื่องยนต์จริงกันนะครับผมอ้าวเดี๋ยวเจอกันครับผม เอาทีนี้นะครับเราก็มาดูในเรื่องของอการ ต่อวงจรนะครับองศาจุดระเบิดของเครื่องยนต์นะครับที่เป็นแบบจานจ่าย ครับว่าจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับซึ่งเครื่องมือนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือ Timing Light นะครับก็มาดูนะครับอุปกรณ์มันก็คือสายสีแดงนะครับก็คือจะต่อเข้าที่ขั้วบวกนะครับสายสีดำต่อเข้าที่ขั้วลบนะครับ อีกสายหนึ่งนะครับก็คือสายไฟแรงสูงก็คือจะต่อเข้าที่หัวเทียนของสูบที่ที่หนึ่งนะครับ ให้พวกเราสังเกตด้วยนะครับเวลาเราจะต่อเข้าที่สูบที่หนึ่งนะครับมันจะมีลูกศรชี้ไปอยู่นะครับซึ่งในลักษณะนี้ก็คือทิศทางของลูกศรที่ชี้ไปก็คือให้หันไปทางด้านหัวเทียนนะครับของสูบที่หนึ่งนะครับอ่ะมาดูขั้นตอนการต่อกันเลยครับสายสีแดงนะครับต่อเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ต่อที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับสายสีดำนะครับต่อเข้าที่ขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่ อีกสายหนึ่งนะครับ ก็คือต่อเข้าที่ หัวเทียนนะครับของสูบที่หนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับให้หัน นะครับลูกศรไปทาง หัวเทียนนะครับของสูบที่หนึ่งนะครับทิศทาง อีกเส้นหนึ่งนะครับสำหรับระบบจุดระเบิดแบบหน้าทองขาวนะครับก็คือจะต้อง อ่าคีบที่คอยลบนะครับที่คอยลบ อ่ะวางไว้ก่อนนะครับ คอยลบของคอยจุดระเบิดนะครับที่ขั้วลบของคอยจุดระเบิด อย่างนี้ อ่า ได้แล้วครับอ่ะทีนี้เรามาดูที่ หน้าปัดนะครับอ่ะเริ่มเข้ามาดูด้วยกันเลยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้หน้าปัดของมันนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่โหมดด้วยกันนะครับโหมดที่หนึ่งนะครับสถานะก็คือเป็นการวัดองศาจุดระเบิดนะครับ Advanced อันที่สองนะครับก็คือจะเป็นการวัดรอบ ของเครื่องยนต์นะครับอันที่สามก็คือวัดมุม W นะครับ อันที่สี่ก็คือวัดแรงดันของแบตเตอรี่ นะครับจะมีอยู่สี่โหมดด้วยกันนะครับอ่ะทีนี้เราก็จะเริ่มทำการทดสอบดูก่อนนะครับว่า จะทำยังไงนะครับเอาสตาร์ทเครื่องยนต์เลยครับ เอาโอเคครับหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาดูนะครับองศาจุดระเบิดของเครื่องยนต์นะครับซึ่งตอนนี้ครูก็จะให้เราดูที่หน้าปัดก่อนนะครับตอนนี้ครูดูที่รอบของเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่หกร้อย อ่าประมาณหกร้อยเจ็ดสิบรอบต่อนาทีนะครับอ่ะทีนี้นะครับครูก็จะยิงองศาจุดระเบิดนะครับที่หน้าเครื่องนะครับอ่าสังเกตนะครับเราจะเห็นจุดสีขาวๆนะครับซึ่งองศาจุดระเบิดตอนนี้นะครับในอ่าของ เครื่องยนต์นะครับที่โชว์ขึ้นมาให้นะครับอ่าดูนิดหนึ่งตรงนี้นะครับอ่าอยู่ที่ ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับก่อนถูตายบน นะครับอ่ะทีนี้ดูที่ mark หน้าเครื่องครับอ่าเห็นไหมครับเอาค่อยๆเร่งขึ้นไปครับทีนี้ครับ mark จะตรงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเมื่อความเร็วรถเพิ่มขึ้นนะครับ องศาจุดระเบิดนะครับก็จะ เปลี่ยนไปนะครับเลื่อนไปตามรอบของเครื่องยนต์นะครับ อ่าเห็นไหมครับขยับไปเอาเร่งขึ้นนิดนึงครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่าถ้าองศาไม่ถูกนะครับเราก็ต้องขยับจานจ่ายนะครับเพื่อ อ่าปรับตั้งองศา ให้ถูกนะครับตาม องศาการจุดระเบิดของเครื่องเครื่องยนต์รุ่นนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับในการปรับตั้งองศาจุดระเบิดของ อ่าเครื่องยนต์นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับอ่ะโอเค